ค่ะเดี๋ยวอยากจะถามต่อเรื่องของโหงวเฮ้งบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ย ก็จะเสริมจมูกตามโหงวเฮ้งคือจะไปดูหมอมาว่า คุณหมอหมอดูเนี่ยจะบอกว่าจมูกแบบนี้ไม่สวยจมูกแบบนี้ไม่ดี
ครับ
ทำให้โหงวเฮ้งดีขึ้น
ครับ
อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำ
คือจริงๆเราตอนเราเป็นหมอใหม่ๆเราก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ แต่ว่า พอหลังๆพอนานเข้ามันจะมีหมอ
ค่ะ
เขาพามาเขาจะ บอกว่าเขาจะแก้จมูกตรงไหน
ค่ะ
นะฮะคือจมูกเนี่ยเรา เป็นเรื่องที่หมายถึงว่าถ้าอายุ หลังจาก25เนี่ยหมายถึงว่า ชีวิตเรา จะจมูกนี่จะเดินชีวิตเราส่วนหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยเราดูสัตว์
ค่ะ
แบบสิงโตเนี่ยทำไมมีพลัง พวกนี้เนี่ยเขามีโครง หน้า โดยเฉพาะรูปจมูกเนี่ย ทำให้เกิด ข่มขวัญคนอื่นแล้วก็ดูแล้วมีพลัง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ หลักง่ายๆก็คือว่า ดู จมูกเนี่ยต้องดูแล้วแบบหน้าเกรงขาม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่กระด้างเกินไป
อืม
นะฮะ หลาย ส่วนใหญ่ที่พามาเนี่ยหนึ่งเขาอยากได้ แบบรูจมูกบางทีมันบานเกินไป
อืม
เงินไหลออก
ค่ะใช่ใช่
นะครับก็มาขยับ
อืม
ให้มันพอดี
ค่ะ
ถ้าเล็กเกินไปเงินก็ไม่เข้า
ค่ะ
นะครับมันต้องพอดีนะฮะส่วนสันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมติสันไม่มีเลย
อืม
เขาบอกว่าไม่มีเขื่อนกั้นน้
อืม
ำนะครับแต่ถ้าสูงเกินไปก็เป็นกำแพง
อืม
แบบถ้าทำจมูกได้
ค่ะ
เป็นกำแพงที่จะกั้น
อืม
นะครับ ฉะนั้นต้องพอดี
อืม
นะครับแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับความสวยงาม
อืมค่ะ
นะฮะตรงปลายถ้าแหลมนี่ไม่ดีมันจะไปทุกอย่างมันจะถูกทิ่มตำอยู่ตลอด
อืม
นะครับแล้วจมูกที่เป็นแท่ง แบบนี้มันเหมือนดาบ
ค่ะ
เป็นของมีคมที่มันจะบาดเรา
อืม
นะครับ ตรงนี้ไอ้ผมก็เรียนรู้จากสินแสนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ สำหรับผมว่าโหงวเฮ้งที่ดีมันต้องดูแล้ว หน้าตาเขาสมส่วน
ค่ะ
นะฮะไม่ผิดปกติ
อืม
นะครับ แล้วก็ อย่าเล็กเกินไป
อืม
นะครับ อย่าเป็นสันมากไป
ค่ะ
นะครับฉะนั้น บางคนเนี่ยโทษนะตรงนี้ จมูกมัน มีฮัมนิดหน่อยสวยแต่ถ้ามีฮัมเยอะ
ค่ะ ก็ดูนูนออกมา
มันก็ จะหมายถึงว่าชีวิตจะขรุขระ
ค่ะ
ไม่เรียบนะฮะมีอุปสรรค
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนคนจมูกปลายงุ้มอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นคนที่ดูแล้วเรารู้สึกว่าเป็นแม่มดเป็นนางร้ายอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็มาทำให้มัน ปลาย
มันดึงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ขึ้นมาหน่อยให้มัน มี ความพุ่งขึ้นมาข้างบน
ค่ะ
นะครับ หลายหลายแบบนะฮะอันนี้ก็ ส่วนหนึ่งเขาก็จะถามผม
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่ง สินแสเขาพามาเอง
ค่ะ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นส่วนประกอบหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าโหงวเฮ้งที่จมูกก็ ตอนนี้คนก็สนใจมาก
อืม
แล้วก็ มัน ถ้า มันสอดคล้องกับโหงวเฮ้งแล้วสวยงามด้วย
ค่ะ
มันก็คงจะทำให้เขาเกิดความมั่นใจ
อืม
แล้วก็มีกำลังใจที่จะ ทำงานแล้วก็ต่อสู้กับชีวิต
อืม
หรือว่าเกิดความมั่นคงหลักใหญ่ๆสินแสบอกว่าต้องทำจมูกให้มีพลัง
อืม
พลังในเรื่องของ การเงิน
ค่ะ
พลังในเรื่องของสุขภาพพลังในเรื่องของชีวิตครอบครัว
อืม
นะฮะแล้วก็พลังในเรื่องของ การที่เผชิญหน้ากับ
ค่ะ
ศัตรู
อืม
นะครับเพราะว่าแค่เห็นหน้าเราก็ยอมแพ้แล้ว